ครับ สวัสดีครับใครอยู่ไหม น้อง
เพราะว่าสเต็กตัวขาวเลยแล้วขึ้นลิงเฉย
สวัสดีครับ สวัสดีครับใครอยู่ไหม น้อง น้องสวัสดีครับเจอหน้าบ้านด้วย น้อง เป็นไร ครับ การทวีแล้วก็ตำรวจ เมืองสืบจังหวัดสืบจังหวัดสืบจังหวัดจันทบุรีนะครับได้ได้ ร่วมกันออกหมายค้นต่อศาลจังหวัดจันทบุรี ศาลอนุมัติหมายค้นให้ค้นบ้านเลขที่
เที่ยวขี่เปิดปากปล่อยเป็นเวลา
หนึ่งสองสองทับสิบสองหมู่สามตำบล
สองพี่น้อง
ทุ่งเบญจา
ต้องปล่อยมันเป็นเวลาแล้วนะที่
อำเภอ ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีบ้านหลังนี้
ใช่
ซึ่งมีที่เป็นเจ้าบ้าน
ใช่
นะครับ โดยศาลอนุญาตให้ตามหมายค้นที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ทับหกเจ็ดลงวันที่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับอนุญาตให้ทำการตรวจค้นบ้านเลขที่นี้ได้ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกานะครับ
ค่ะ
จุดประสงค์ในการตรวจค้นก็คือมุ่งหมายไปที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อ๋อได้ค่ะ
โทรศัพท์มือถือบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน นะครับทีนี้ก็ขอความร่วมมือให้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
หากพบสิ่งของที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องหรือใช้ในการกระทำผิด
เว็บพนัน
ก็จะต้องมีการตรวจยึดนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เข้าใจแล้วนะครับครับครับ
ค่ะ แต่ถ้าแล้วเราไม่ได้ทำเว็บพนันแล้วเราต้องไปทำไงคะ
ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าไม่ผิด
ไม่เป็นไรให้เขาดู
ให้ความเป็นธรรม
อ๋อค่ะ
ให้ดูได้ให้เขาดู
ทุกฝ่าย
โอ้ขอบคุณ
ครับ
ครับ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 
ค่ะ ค่ะ
นี่จบยังไม่จบ
เขานัดคือเดือนกุมภาครับ
มาปีหน้า
ใช่ครับ
เพิ่มเนาะ เพิ่งมาผมมาปีนี้เอง แล้วคดีมูลฐานที่งานเราโดนไหม
ไม่โดนครับ
ไม่โดน
ปิยะ
แบบการโดน
เก้าสี่ครับ
เขาเขามีบัญชีเยอะเอาไว้เพื่อ ที่ก็มีบัญชีอะไรบ้าง
ผมไม่ผมไม่รู้ว่าเขามีไว้หลายเล่มไหมแต่ไม่หลายเล่มไหมของเขามันมีแค่อันเนี้ยอันเนี้ยของเขา อันนี้ของเขาเนี่ย เนี่ยก็คดีอะไร
ยา
ซึ่ง
ก็
ครับ
คดีอะไร
คดียาครับ
ติดเท่าไหร่
สี่กว่าครับ
ตู้วันนั้นเองก็ไปดีกว่าใช่ไหม
ใช่พี่
เดี๋ยวห้องเลย ตู้ปาร์ตี้ดีๆนี่
แล้วจะตอบใครวะเนี่ย
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ผมสองเครื่องเลยเนี่ยนี่โทรศัพท์ผมนี่ของผม
ที่ที่ใช้อยู่ใช่ไหม ตู้อยู่บ้าน ของก่อนของบ้าน
ใช่ผมคอยดูแลบ้านแล้วคอยส่งแม่แล้วก็ทำสวนด้วยครับ
ส่วนแม่
ครับ
ไปต้มแต่
ขออยากไหม จับเข้าไปใน
แต่บัญชีพวกนี้เช็คได้มันหลายปีแล้วของพี่เก่าผม เขาใช้ผมไปปรับอะไรเงี้ย
ให้บัญชีของเรามันอยู่
อันนี้ของของผมอยู่
ลองถามแม่ดิว่ากุญแจนี้อยู่ที่ไหน
แม่ แม่ เขาถามว่ากุญแจอันว่างอยู่ไหน กุญแจเก๊กอันว่างเขาจะขอเปิดดู
ก็มันก็อยู่ในแม่จะไม่รู้ว่าก็มันอยู่ในกล่องเดียวกันนี่ ไม่เคยใช้มันก็ให้มาแค่นี้นะ
เออกุญแจ
ก็ไม่เคยใช้ไงก็เลยไม่รู้
จะถึงว่า
ไม่เคยเปิดเลยตั้งแต่ซื้อมา
ครับยืนยืน ไม่ยอมได้อะไร คือเราจะยืนยันว่าเรานี่ครับถ้าเป็นไม่ขายนะไม่แน่ไม่แน่ลองยืนดูด้วยครับ
อันนี้ไม่มีเหรอ แล้วทำไม ไอ้พวกที่ให้มาแค่นั้นเองเลย แกะดูออกได้เนี่ย
สี่หกห้า อันนี้สองหมื่นอันนี้สี่หมื่นครับ
เป็นห้า ห้า ห้าหมื่นหกครับ
อันนี้สี่หมื่นหกพันห้าร้อยอันนี้สองหมื่น
ห้า